ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับ gamerkaon นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูการอัปเดต พื้นที่ทำคลังที่ทำไว้นะครับ ตอนแรกก็เป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ทำแบบตกแต่งอะไรนะ ตอนนี้ก็วาง deepslate เรียบร้อย deepslate แบบครบทุกด้านเลยครับ โดยใช้คาถา Builder Wand อะไรพวกนี้ฮะในการวางมันจะช่วยทำให้วางไวขึ้นและ ประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้ ผมก็ปูพื้นได้ประมาณนึงนะ ตอนนี้ก็ น่าจะแบบ เสร็จไปแล้ว ก็เหลือแบบ ทำจุดศูนย์กลางแล้วก็ เริ่มทำฟาร์มไว้ตรงกลางนะ ฟาร์มมอนนะครับ ไว้ตรงกลางไว้ EP ต่อไป อันนี้ พื้นที่ก็จะกว้างประมาณนี้ครับ กว้างประมาณนี้เลย ไอ้ตรงจุดขาวๆนี้ก็จะเป็นที่วางโกเว monster ที่การ monster เกิดครับ ไม่ให้สลามมันเกิด ก็เลยแบบ ทำที่ mark ไว้กันแบบหลงลืมอะไรอย่างนี้ พื้นที่มันก็จะกว้างมากๆครับตอนนี้ ผม mark ตรงกลางด้วย diamond block ตรงนี้ครับ นี่คือจุดศูนย์กลางของ ที่เก็บของเลย ผม mark ไว้แล้ว ซึ่งค่อนข้างจะแบบกว้างมาก <laughs> แต่ไม่รู้ว่าพื้นที่จะพอเปล่า เพราะว่าที่ผมดูแบบ option อะไรพวกนี้ ฟังก์ชันที่ผมคิดแบบระบบอะ ซึ่งมันค่อนข้างจะ ใช้พื้นที่เยอะครับ มันมีเครื่องคัดแยกแล้วก็มีเครื่องเช็คเครื่องคัดแยกอีกทีนึงนะว่าเครื่องคัดแยกมันเสียหรืออะไรหรือเปล่า มันเลยใช้พื้นที่เยอะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ผมก็บินบนไดบนนานี่แหละ ข้างบนก็ ที่ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของชั่วคราวประมาณนี้ ผมวางบล็อกไปประมาณ400,000บล็อกครับ อันนี้400,000กว่า เพราะว่าจากล้านหก จากบล็อก deepslate 1.6 ล้านเหลือ1.2 ล้านครับตอนนี้ แล้วผมก็ใช้ auto craft ช่วยนะ เป็น mod ครับอันนี้ auto craft mod มันจะ craft ให้เราอัตโนมัติเลย โดยที่เราแบบไม่ต้องกด craft ทีละหนึ่งทีละหนึ่งเลยเป็น mod ที่ดี ผมก็เอามา craft แล้วก็วางรัวๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยฮะสำหรับวันนี้ก็ bye ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ